สวัสดีครับ วันนี้ครูพี่เฟรมจะมาสอนท่านาฏยศัพท์เบื้องต้น สอนในระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 นาฏยศัพท์หมายถึง ศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับลักษณะท่ารำในการฝึกหัดเพื่อแสดงโขนละคร เป็นคำที่ใช้วงการนาฏศิลป์ไทย สามารถใช้สื่อความหมายให้เกิดความเข้าใจตรงกันระหว่างผู้ฝึกซ้อมและผู้แสดง ครูพี่เฟรมจะมาสอนการตั้งวงนะครับ การตั้งวงคือการตั้งมือขึ้น ให้นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกัน นิ้วหัวแม่มือหักเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อย ซึ่งครูพี่เฟรมจะมายกตัวอย่าง 3 แบบด้วยกัน วงบนเป็นการตั้งวงโดยยกส่วนโค้งของลำแขนขึ้น ซึ่งตัวพระจะอยู่ระดับแง่ศีรษะ ตัวนางจะอยู่ระดับหางคิ้ว วงกลางเป็นการตั้งวงโดยยกส่วนโค้งของลำแขนขึ้น โดยให้ปลายนิ้วมืออยู่ระดับไหล่ วงล่างเป็นการตั้งวงโดยทอดส่วนโค้งของลำแขนไปด้านล่างระดับหัวเข็มขัด
สุดท้ายนี้เรามารับชมการรำเพลงคืนเดือนหงาย ซึ่งเพลงนี้ใช้ท่าสอดสร้อยมาลาแปง มารับชมกันครับ
ยามกลางคืนเดือนหงายเย็นพระพายโบกปลิวปลิวมา เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นร่มธงไทยปกไทยทั่วลาเย็นยิ่งนางฟ้ามาประพรมเอ่ย ยามกลางคืนเดือนหงายเย็นพระพายโบกปลิวปลิวมา เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นร่มธงไทยปกไทยทั่วลาเย็นยิ่งนางฟ้ามาประพรมเอ่ย